วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกว่านะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ หลาย ๆ คนได้ย้ายบ้านนะคะ ย้ายงานนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจ คิดหนัก คิดมาก คิดเยอะ ระวังปวดหัวไมเกรน ระวังคำพูดและอารมณ์ แล้วก็การตัดสินใจด้วยนะคะ การตัดสินใจอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย จะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ แต่คุณสามารถผ่านมันไปได้นะคะ อย่าคิดมาก อย่าคิดเยอะนะคะ ในช่วงนี้นะคะ คิดมากนะคะ ระวังเป็นไมเกรน ระวังปวดหัวนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางระวังในเรื่องของการขับรถนะคะ ระวังเรื่องของการขับรถด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลาย ๆ คนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายนะคะ ย้ายงาน ย้ายบ้าน จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ ๆ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีแดง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 261 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ